นางฟ้าโดนเอามาปล่อยตรงกองขยะตรงตรงนี้เลยใกล้ๆร้านแล้วแบบเราเห็นพอดีเลยเราก็เลยถ่ายไว้ เขาตามรถกระบะวิ่งตามรถกระบะทุกคันประมาณเดือนหนึ่งจนเขาโดนรถชน อยากช่วยหมาจรทั้งหมดเลยเวลาใครทักมาก็แบบอยากอยากจะช่วยให้ได้ถึงแบบเอามาเลี้ยงไม่ได้อย่างน้อยก็ช่วยหาบ้านก็ยังดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อกุ๊กนะคะเป็นเจ้าของร้าน Hide Away Club อยู่ที่นครปฐมค่ะเป็นคาเฟ่จริงๆเป็นคาเฟ่ธรรมดาแต่ว่าโดนหมาจรยึดไปแล้วตอนนี้ก็เลยกลายเป็นคาเฟ่หมาจรนะคะ
อันนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณสามปีค่ะถ้าเป็นคาเฟ่
แล้วอยากรู้หมามาก่อนร้านหรือร้านมาก่อนแล้วมีหมา
ถ้าคาเฟ่ก็คือหมาปกติมาก่อนหมาที่ไม่ใช่หมาจรแล้วพอเปิดชายหมาที่เลี้ยงเองหมาที่เลี้ยงเองแล้วก็พอเปิดไปเรื่อยๆ
หมาเลี้ยงเองอ่า
<laughs> ก็มีหมาจรก็เลยมีเคสนางฟ้านี่แหละค่ะมันเหมือนมันเป็นเรื่องบังเอิญที่ต้องเอาน้องเข้ามาเลี้ยงก็เลยหลังจากนั้นก็เลยเริ่มรับหมาจรเข้ามาเลี้ยงในร้านนางฟ้าโดนเอามาปล่อยตรงกองขยะตรงตรงนี้เลยใกล้ๆร้านแล้วแบบเราเห็นพอดีเลยเราก็เลยถ่ายไว้มันบังเอิญมากๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนั้นตั้งแต่แรกก็คือยังไม่ได้เลี้ยงตั้งแต่แรกนะคะเพราะน้องก็จะจรอยู่แถวเนี้ยจนน้องท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาเจ็ดตัวแล้วช่วยน้องหาบ้านให้ลูกเขาเจ็ดตัวพอเอาลูกเขามาหาบ้านแม่เขาก็เลยตามมาอยู่ด้วยแล้วทีนี้ก็ยาวเลยทีนี้อยู่ยาวเลยไม่ไปไหนละ ถ้านางฟ้าคือตอนนางฟ้าที่เขาจรอยู่แถวเนี้ยประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมคะเขาตามรถกระบะวิ่งตามรถกระบะทุกคันประมาณเดือนหนึ่งจนเขาโดนรถชนเราเพิ่งมารู้ที่หลังนะคะเพราะเราไม่ได้เป็นคนช่วยในตอนนั้นน่ะจะมีเจ้าของหอแถวเนี้ยค่ะเขาเป็นคนพาไปรักษาเขาน่าจะตั้งชื่อให้แล้วน้องเขาก็เรียกกันว่านางฟ้าหนูก็เลยเรียกตามส่วนโรเนียวกับหนูดำโรเนียวเห็นที่หน้าเซเว่นแล้วแบบถูกชะตามากๆเพราะว่าเหมือนหมาที่เลี้ยงอยู่เป็นชิวาว่าชื่อโปเนียวก็เลยตั้งชื่อให้ว่าโรเนียวส่วนหนูดำก็คือมากับโรเนียวแล้วก็ไม่รู้จะเรียกอะไรก็เลยเรียกหนูดำหนูดำหนูดำก็เลยเรียกหนูดำมาเลย
ว่ามีแมวด้วยนี่คือแมวก็ไปช่วยมาเหรอคะ
ถ้าอันนี้เป็นจอเจอที่หน้าร้านลูกชิ้นค่ะก็เลยชื่อว่าชิ้นปิ้งอันนี้ก็เก็บมาตอนแรกจะมาหาบ้านนี่แหละค่ะแต่ว่าลงแล้วไม่มีใครเอาก็เลยเลี้ยงเอง
จากร้านคาเฟ่ก็กลายมาเป็นแบบเชล shelter หมาจร
ใช่เพราะว่าพอมีนางฟ้าปุ๊บนางฟ้าก็เอาแดเนียลมาด้วยแดเนียลเป็นแฟนนางฟ้ามันก็ลากกันมาไอ้นี่ตอนแรกก็จะช่วยแค่หนูดำเพราะว่าหนูดำอาจจะไปคลอดใต้แท่งปูนก็เลยช่วยหนูดำมาไอ้นี่ก็ไม่ยอมก็ตามมาหมดเลยทีนี้แล้วพอมาถึงนี่ปุ๊บไอ้หนูดำก็มาคลอดที่นี่เลยค่ะออกมาหกตัวก็เลยวุ่นวายไปหมดเลยทีนี้ ก็มีเหมือนคาเฟ่ทั่วไปเลยค่ะ มีกาแฟ มีมัทฉะ มีนม มีอะไรทั่วไปเลย มีมิลค์เชค มีสมูทตี้ มีหมดเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เขามานี่เขามาดื่มกาแฟหรือเขามาหาหมา
น่าจะมาหาน้องหมากันเนี่ยแหละค่ะ
คือตั้งใจมาเลย
ใช่ มาอุดหนุนเพื่อที่จะได้ช่วยเด็กๆด้วย
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่แบบ feedback ยังไงบ้างอะคะ
ก็ดู happy ดีนะคะ ได้เล่นกับเด็กๆ ก็คืออย่างน้องหมาก็บางทีลูกค้ามาแล้วก็ได้กลับบ้านไปด้วย เพราะว่าได้บ้านไปสี่ตัวแล้วก็คือเขามาลองเล่นดูก่อน ถ้าถูกใจเขาก็โอเคเอากลับ หนูก็โอเคงั้นเดี๋ยวหนูตามไปส่ง เพราะว่าปกติเวลาหาบ้านจะไปส่งเองให้หมดเลย จากที่หนูทั้งซื้อแล้วก็เลี้ยงหมาจรนะคะ ก็คือถ้าพูดเลยก็คือหนูว่าจรนิสัยดีกว่า ใช่เขาจะมีความถ่อมตัว ถ้าหมาที่ซื้อมาจะค่อนข้างดื้อๆนิดนึง เขาจะเอาแต่ใจ ตั้งแต่ adopt จรมาก็คือทำให้เราต้องตื่นเช้าขึ้น เหมือนเราขยันขึ้นไปโดยปริยาย ต้องพาเขาไปออกไปขับถ่ายไปเดินเล่นเช้าเย็นเลย
ก็มีความสุข
ใช่มีความสุข มันเหนื่อยนะคะ แต่ว่ามีความสุข อยากช่วยหมาจรทั้งหมดเลย เวลาใครทักมาก็แบบอยากอยากจะช่วยให้ได้ถึงแบบเอามาเลี้ยงไม่ได้อย่างน้อยก็ช่วยหาบ้านก็ยังดี ถ้าเขาได้บ้านดีๆ ก็ดีใจกับเขาด้วย ถ้าใครแบบว่าเอ็นดูน้องหมาจรนะคะ มาลองเล่นที่ร้านก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็มีเด็กๆยังหาบ้านอยู่นะคะ อีกสองหน่อก็คือรับไป adopt ได้ค่ะ หมาจรนิสัยดีเหมือนกันนิสัยน่ารักเหมือนหมาพันธุ์เลย น่ารักไม่แพ้กันเลย อยากให้ลองมาเล่นดูนะคะ